บิด อุ่น
พูดดิ อยากครับดิ
ครับ
พูดอีก
ครับ
ป้าไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ป้า
ไปไปหาตัง
ไปทำงาน
หานอน
ทำงานทำไม
เอานอน รถติงรถติง
ป้าพูดกับป้าดิป้าครับ
หามา
ป้าไปหาตังค์
หา
ป้าหาตังค์ อ่ะทำไมไม่พูดเลยตอนเนี้ย
ลังเห็นลังเห็น
พูดดิ พูดดิ หลวงพ่อพูดสิครับ อ่ะไม่พูด ให้ถ่ายแต่ไม่ยอมพูด เรียกยายทวดดิยายทวดครับ เรียกยายทวดก่อน